หนูเอาหน้าไปซุกทำไม เด็กใครเป็นแบบนี้บ้างคะทุกคน กำลังจะหาที่นอนค่ะ <laughs> เด็กใครเป็นแบบนี้บ้างคะ โอ้ย ท่าไหนล่ะลูก หืม ท่าไหนล่ะครับ หืม ท่านี้ใช่ไหม ถูกหลักแล้วใช่ไหมท่านี้ เด็กนอนท่านี้ค่ะ อย่างนี้เลยใช่ไหม ฮะ จะนอนแล้วใช่ไหม ฮะ จะนอนหรือไม่นอน เขาขายหนูกันใหญ่เลยเนี่ย